โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม LasNoChes ครับยินดีต้อนรับสู่ Grand Theft Auto IV นะครับ mod Iron Man นั่นเองนะฮะ ก็ เป็น mod ที่ ถือว่าเก่าแล้วนะครับ ก็เก่านะฮะ แต่เราก็จะยังมาเล่นกันอีกครับ เพราะว่าเก่าแต่เก่านะฮะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาถล่มเมืองกันนะฮะ ผม IRONMAN นะฮะ เราจะมาถล่มเมืองกับจาวิสกันนะฮะ โอเค จาวิสลุยเลย มาลุยเลยนะครับถล่มเมืองกัน จาวิสเปิดระบบ repulsor ที่มือ ก่อนแรกต้อง repulsor ก่อนเลยนะครับจะหารถก่อน ไม่มีรถเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เมืองไม่มีคนขับรถเลยเหรอเนี่ย เดินก็ได้นะครับ นั่นแหละ เรียบร้อยครับผม ไปลงมาแล้วลงมา จาวิสต่อไปเปิดสั่งระบบยิง missile ต่อไป missile นะครับ อันแหละเยี่ยม นั่นรถนั่นรถ ถล่มครับถล่มอย่างนี้ต้องถล่ม เรียบร้อยครับ เราจะถล่มเมืองกันนะฮะ ต่อไปสั่งการระบบยิงปืนกลที่มือ เดี๋ยวใช้ปืนกลนะครับผม ตำรวจมาแล้วครับ รถพยาบาลนี่หว่าไม่ใช่ตำรวจ ไปไกลๆไปไกลๆ นั่นแหละเอาไป missile ไปดิ อะไรพวกนะครับ ก็ตำรวจก็ไม่เว้นครับ เราคือ IRONMAN นะฮะ IRONMAN นี่ในหนังเป็นคนดีนะครับ แต่ในเกมก็คนละเรื่องกันเลยนะครับ หวัดดีพวกนั่นแหละครับผมเจอ missile ไปเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย รู้สึกมีคนยิงเราอยู่ อะไร นี่ฮะคนยิงเรา ล็อกเป้าเรียบร้อยยิง นั่นแหละตายยัง วะ ตายแล้วครับ รู้สึกมีคนยิงจรวดเราอยู่ฮอนี่เองเดี๋ยวเราขอฆ่าฮอก่อนนะครับ เนี่ยมันยิงเราโอ้โหยิงจาวิสเปิดระบบฟื้นฟูตัวเองยิงจรวด อ้าวตายแล้วนะครับฮอระเบิดเฉย อ้าว อะไรพวกเป็นยานของตำรวจนะฮะออกมาฆ่าเรา อะไร ระเบิดยังวะ ยังไม่ระเบิดออกไปอีกลูกนึง น่าจะระเบิดแล้วนะครับ นี่อย่าเผาไปเลย เยี่ยมระเบิดแล้วครับ มีอะไรมาอีกจรวดครับ ไปเผามันใช้ repulsor ที่หน้าอก เรียบร้อยครับ จาวิสเตือนนะครับว่ามีศัตรูใหม่มา อยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่ครับ นั่นแหละ repulsor ไปเลย อะไรพวก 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 ตายไหม ยังไม่ตาย ยังไม่ตายเอาไปอีกลูก เรียบร้อยครับ ตายแล้วมั้ง น่าจะตายแล้วนะครับ อยู่ไหน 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 โอ้โห คราวนี้มาเป็นในนี่เลยครับ อะไร อะไร นั่นแหละ headshot ไปดิ Repulsor ที่มือเผาไป เฮ้ย นั่นแหละ โดนไหม โดนไหม เรียบร้อยครับ โดนนะฮะ เราก็โดนจังๆเลย อะไรพวก แย่แล้วครับ ถอยก่อน ถอยก่อน ใกล้ เกาะเริ่มรับไม่ไหวแล้วนะครับ มันหลบระเบิดเราได้อะ missile เราได้นะครับ มีฮอมาอีกแล้ว ฮอมันยิง missile ได้นะครับ เราต้องคอยระวังฮอด้วย โอ้โหโว้โว้ Repulsor เผาไปเลยดีกว่า Repulsor เผาเลยดีกว่า Repulsor เผามันบินเร็วครับ Repulsor เราตามไม่ทัน เอาไปนั่นแหละโดน ยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายอีกนั่นแหละครับผมเรียบร้อย ตายยังวะ โอ๊ย มีฮอมาอีกนะครับ อะไรพวก ไม่มีใครสู้ IRONMAN ได้นะครับ Alert we have incoming มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มีคนยิงเอาอยู่ครับไอตัวนี้มาอีกแล้ว เป็นหุ่นยนต์ที่ผู้ตำรวจสร้างขึ้นมาเพื่อจะมากำจัดเรานะฮะ ผมไม่รู้ว่าในหนังมันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแต่ในเกมเนี่ยหุ่นยนต์มันสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดเรานะฮะ อะไรพวกอะไรพวก อะไรพวก เรียบร้อยครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา ไหนใครเข้ามาอีก ตำรวจไม่เลยครับผม ไปลุย IRONMAN สักอย่างนะครับชื่อว่า โอ้โดนจังๆ System Error กันเลยทีเดียวนะครับระบบ Error ทำไมมือมันเงียบจังเนาะ ระเบิดไปดิระเบิดไปดิระเบิดไปดินั่นแหละ ทำลายให้หมดครับ Headshot ปืนล็อกหัว นั่นแหละโดนไหม ไม่โดนว่ะนี่ต้องเจอนี่ ไปเร็ว ยิงมันยิงมัน รีคอปเตอร์เผาเลยครับ ตึกมีฮอมาอีกแล้วครับ เกือบโดน เรียบร้อยครับ <laughs> สลัดเรือกันหมดเลยสลัดเครื่องบินกันหมดเลยพอต่อครับผม นี่มีใครสู้ IRONMAN ได้ เฮ้ยโอ้โหสองตัวเลย สองตัวก็ไม่กลัวครับผม นั่นแหละ ตายยังวะ เผาไม่โดนเผาไม่โดน เออนั่นแหละโดนแล้วครับ โอ้ยเกือบโดน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อะไรอะไรระเบิดยัง ระเบิดยังวะ เรียบร้อยนะครับนี่ไง เรียบร้อยครับระเบิดเรียบร้อย ตอนนี้อะไรเนี่ย อะไรอะไร อะไรฮะ เรียบร้อยครับผม ด้วยพลังของ IRONMAN นะฮะ เยี่ยมกันเลยทีเดียว ไม่มีใครจัดการ IRONMAN ได้ครับ มาเข้ามา เข้ามาเข้ามาโอ๊ยโดนจังๆครับ เออ แย่ละ โดนเข้าไปอีกรอบโดนเข้าไปอีกดอก เอาอีกดอกไหมเอาอีกดอกไหมอีกลูกไหม เรียบร้อยครับตายแล้ว ตำรวจที่แห่มาทั้งเมืองหรือยังเนี่ยความเลย สวัสดีครับพอ สวัสดีครับผม เฮ้ย อะไรอะไรพวก อะไรพวก เป่าด้วย Repulsor เข้าไป เจอ Repulsor นี้เข้าไปอีกตายไหม โดนจังครับวิ่งเลย นี่ไงไอตัวนี้นะครับ โดน เอาไปอีกลูกพอ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่ครับ เอาไปอีกดอกเอ้ย นั่นแหละ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่มีใครสู้ IRONMAN ได้นะฮะ เดี๋ยวเราลงไปบู๊บ้างดีกว่า ลงไปบู๊บ้างดีกว่า นี่ด้วยพลังแห่ง IRONMAN ครับ โอ้โหโดนตัวเอง มีทรายหลบได้ ไปมัน อะไร อะไรฮะ อะไร ไอตัวนี้มาครับ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ โดนเข้าไปอีก นั่นแหละ เยี่ยม เรียบร้อยครับ มี missile ยิงมา เผารถให้หมดเลย Repulsor โอ้โห โดนจังๆ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ข้างบนนู่นนะครับ บังอาจ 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 ผ่าครึ่งเลย ผ่าครึ่งฮอเลยนะครับ นี่ หล่นลงมาทับเลย เผาให้หมด เผาให้หมด ใกล้ตายแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อย